สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับช่อง NERQ ช่องที่จะพาทุกคนไปเนิร์ดกันเรื่องเกม ตอนนี้เนื้อเรื่องของ quest หลักก็เดินทางมาเกินครึ่งทางแล้ว เนื้อเรื่อง อี พี นี้จะเป็นยังไงต่อไป ก่อนจะไปลุยกันต่อนั้น ผมขอฝากให้ทุกคนกดไลค์ คอมเมนต์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิป อี พี ต่อๆไปด้วยนะครับ อีกสักนิดก่อนไปลุยเนื้อเรื่อง อี พี นี้กันนะครับ ผมขอฝากไว้สำหรับเพื่อนๆที่จะเติมเกม Wuthering Waves ผมแนะนำ Richman Shop Number one เรื่องเติมเกม สามารถเติมเกม Wuthering Waves ได้แล้วที่ ไลน์ Richman Shop ได้เลย และยังมีบริการเติมเกมชั้นนำให้เลือกเติมเกมอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ ไลน์ Richman Shop เติมในเว็บรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระ นานสูงสุด สิบ เดือนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมถูกไว ผ่อนได้ มีเงินคืน ต้องที่ Richman Shop เท่านั้นนะครับ หลังเราเดินทางออกมาจาก City Hall เราก็มุ่งตรงมาหาหยางหยางและชีเซีย ซึ่งทั้งคู่กำลังติดต่อกับไปจือผ่านโฮโลแกรมอยู่พอดี ซึ่งพอไปจือเห็นเรากลับมา ก็บอกกับเราอย่างเป็นห่วงว่า ถ้าจะออกไปนอกเมือง ก็ให้คอยเช็คสัญญาณของ terminal และใส่ชุดเกราะของ Academy ตลอดเวลา และหมั่นดื่มน้ำด้วยเยอะๆ พูดเสร็จเธอก็ขอตัวไป เพราะเธอนั้นมีงานวิจัยที่ต้องทำต่อ เรานั้นได้เล่าเหตุการณ์ทุกอย่างก่อนหน้าให้หยางหยางและชีเซียฟัง ยกเว้นเรื่องการหายตัวไปของท่านผู้พิทักษ์จี เราได้ถามถึงความเชื่อมโยงของท่านนายพลจี้หยาน ท่านเจ้าเมือง Jinshi และผู้พิทักษ์จี ว่าท่านทั้งสามนั้นมีความเกี่ยวข้องกันอย่างไร หยางหยางเล่าให้เราฟังเกี่ยวกับเรื่องเล่าจากนักเล่านิทานในเมือง เกี่ยวกับความเชื่อมโยงของสามคนนี้ ซึ่งเรื่องเล่าส่วนนี้ผมได้เนิร์ดแบบละเอียดให้ฟังไว้แล้วในคลิปประวัติศาสตร์ของเมืองจินโจวนะครับ ใครที่ยังไม่เคยฟัง พอสคลิปนี้แล้วกดลิงก์ข้างบนไปฟังกันก่อนได้เลยนะครับ โอเค กลับมาต่อกันเลยดีกว่านะครับ ชิเซียนั้นก็เพิ่งเคยได้ยินเรื่องเล่านี้ครั้งแรกเหมือนกับเรา ซึ่งเราก็ได้พูดคุยและวิเคราะห์กันเรื่องนี้กันอยู่สักพัก หยางหยางเลยถามเราว่าทำไมถึงสงสัยเรื่องนี้ เราได้เบาะแสอะไรใหม่จากท่านเจ้าเมืองมาหรือเปล่า ซึ่งเราก็ตอบเธอว่าท่านผู้พิทักษ์จีได้ส่งสารถึงเราว่าให้ไปพบนายพลจี้หยานเมื่อเกิดปรากฏการณ์ฝนตกขึ้นฟ้า อีกทั้งยังเล่าให้เธอฟังอีกว่ายังมีกลุ่มแฟกซิดัสระดับ Overseer แฝงตัวในเมืองจินโจวอีกหนึ่งคน ซึ่งหยางหยางและชีเซียก็ให้ความเห็นว่าพื้นที่นอร์ฟอร์บาเลนเป็นสมรภูมิรบที่อันตรายมาก เป็นแนวหน้าสุดที่ต่อกรกับเทโนเดียน ส่วนกลุ่มแฟกซิดัสที่ส่งระดับ Overseer มาถึงสองคน แสดงว่าพวกนั้นล่วงรู้ความลับของตัวเราเป็นอย่างดี จนถึงต้องทำกันถึงขนาดนี้ เรายังได้พูดถึงเกี่ยวกับองค์กร Black Shore ซึ่งอย่างอย่างและชีเซียนั้นไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อน เราจึงเอารูปถ่ายที่ Jinshi ให้เกี่ยวกับเบรกบูมให้เธอดู แต่ทั้งคู่ก็ไม่สามารถให้คำตอบได้ แต่เสนอให้เราไปถามป้าลินร้านขายดอกไม้ในเมืองดู เพื่ออาจได้คำตอบที่เป็นประโยชน์ ซึ่งเมื่อเราพากันเดินไปหาป้าลินที่ร้านดอกไม้ ป้าลินก็ไม่สามารถให้คำตอบเกี่ยวกับดอกไม้ชนิดนี้ได้เหมือนกัน แต่ป้าลินบอกว่าในเมืองจินโจวมี Resonator คนหนึ่งที่เชี่ยวชาญด้านพฤกษศาสตร์ที่น่ารักและจิตใจดี เธอคนนั้นน่าจะให้คำตอบแก่เราได้ ป้าลินได้บอกพิกัดแก่เราว่า Resonator คนนั้นน่าจะกำลังทำวิจัยอยู่ที่หลังเขาใกล้ๆบริเวณน้ำตก ซึ่งระหว่างทางที่เดินทางไปตามพิกัดที่ป้าลินบอกไว้ เราก็มั่นใจว่าพวกเรานั้นเดินมาถูกทาง เพราะระหว่างทางมีดอกไม้เรียงรายตลอดทาง เมื่อเราถึงจุดหมายก็ได้พบกับ Resonator คนนั้นจริงๆ ซึ่งเธอนั้นแนะนำตัวว่าเธอชื่อเวอรีนา เธอนั้นไม่ใช่คนที่นี่ แต่เธอเคยอาศัยอยู่ที่ New Federation ดังนั้นสำเนียงเธอนั้นอาจจะแปลกๆหน่อย ก็ต้องขออภัยกับพวกเราด้วย พูดคุยกันสักพัก เราก็พูดถึงประเด็นที่มาหาเธอที่นี่ และโชว์รูปถ่ายเบรกบูมให้เวอรีนาดู เวอรีนาพิจารณาดูและวิเคราะห์ความเป็นไปได้ของดอกไม้ต่างๆในหวงหลงแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ดูไม่เข้าเค้ากับดอกไม้ในรูปเลย เวอรีนาบอกว่าดอกไม้สีดำในรูปนั้นค่อนข้างมีลักษณะพิเศษ ซึ่งมันดูเหมือนดอกไม้ตามธรรมชาติมากๆ เธอเลยคิดว่าดอกไม้ชนิดนี้น่าจะเป็นดอกไม้สายพันธุ์ใหม่ ซึ่งมองจากลักษณะต่างๆของดอกไม้นี้ เธอจึงเดาว่ามันเป็นดอกไม้ที่พิเศษที่เกิดจาก Ramen Energy เวอรีนานั้นบอกว่าการที่เธอจะระบุได้นั้นว่านี่คือดอกไม้อะไร เธอนั้นต้องการข้อมูลเพิ่มเติมที่มากกว่ารูปถ่ายนี้ ชีเซียก็หลุดพูดขึ้นมาว่า แล้วมันจะเป็นไปได้ยังไงกัน ในเมื่อเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่านี่มันคือดอกไม้อะไร แล้วยังไม่เคยเห็นใครถือหรือสวมใส่มันมาก่อนเลย พออย่างอย่างฟังแล้วก็คิดขึ้นได้ว่าถ้าดอกไม้นี้คือสัญลักษณ์ของกลุ่มแบ็กชอร์ คนในกลุ่มต้องสังเกตเห็นสัญลักษณ์นี้ได้ทันทีต่างกับคนทั่วไปที่ไม่ทันสังเกต หรืออาจมองมันว่าเป็นเพียงดอกไม้ธรรมดา เวอรีน่าได้ฟังดังนั้นจึงบอกว่าเธอนั้นน่าจะสามารถเสกดอกไม้นี้จากพลัง Resonance ของเธอได้ ซึ่งใช้เวลาไม่นานนัก เวอรีน่าก็มอบดอกไม้สีดำหน้าตาเหมือนในรูปให้กับเรา ในขณะที่พวกเราตื่นเต้นและทึ่งในความสามารถของเวอรีน่าอยู่นั้น อย่างอย่างก็ได้สัมผัสถึงความผิดปกติบางอย่างผ่านสายลมจึงส่งสัญญาณให้กับเราเพื่อเดินออกไปคุยกันบริเวณข้างนอกสองคน หยางหยางบอกว่าเธอสังเกตเห็นกลีบดอกไม้สีดำปลิวว่อนรอบบริเวณที่เราอยู่ แต่เธอมั่นใจว่ามันไม่ได้มาจากดอกไม้ของเวอรีนาอย่างแน่นอน เธอคิดว่ามีคนแอบตามเราอยู่แน่ๆ เราฟังดังนั้นจึงบอกกับหยางหยางว่าให้เธอและชีเซียติดดอกไม้สีดำเอาไว้ แล้วพากันกลับไปตามหาสมาชิกแบ็กชอที่เมืองก่อน เดี๋ยวทางนี้เรานั้นจะจัดการเอง พอแยกกับพวกหยางหยางและชีเซียเราจึงเดินตามเสียงไป ซึ่งเราก็พบกับกลุ่มทหารของกลุ่มแฟกซิดัส แต่เมื่อเราจัดการกับทหารกลุ่มนั้น ก็ยังรู้สึกได้ว่ายังมีคนคอยตามเราอยู่ เราจึงวางแผนที่จะล่อคนที่แอบตามเรามา โดยคิดที่จะไปแอบซุ่มดูบนยอดภูเขาสูง
Hmm. We-
Looking for me?
Oh, here you are. Ah,
เรานั้นจับคนที่แอบตามเรามาจนได้ เธอตอบคำถามเราว่า เธอนั้นเป็น Bloom Bearer ของกลุ่ม Black Shores ซึ่งดอก Brave Bloom เป็นสัญลักษณ์ประจำกลุ่ม ที่แสดงถึงภารกิจพิทักษ์โลกของกลุ่ม Black Shores ซึ่งเราก็ถามว่าต้องการอะไรจากเรา เธอคนนั้นก็ตอบแบบกวนประสาทว่า กลุ่ม Black Shores ต้องการคนที่มีความสามารถมาเข้าร่วมเพื่อพิทักษ์โลก แต่เราฟังเธอแล้วกลับไม่รู้สึกว่าเธอคนนี้อยากจะพิทักษ์โลกแบบที่พูดสักเท่าไหร่ เธอคนนั้นบอกว่าหน้าที่ของเธอในองค์กร คือการฟูมฟักเมล็ดพันธุ์พิเศษแบบตัวเราให้ผลิดอกออกผลเป็นผลไม้ที่สมบูรณ์ เรานั้นไม่เข้าใจในสิ่งที่เธอคนนี้กำลังพูดถึง เธอคนนั้นพูดต่อว่าไม่ต้องทำหน้าประหลาดใจขนาดนั้นก็ได้ เธอไม่ทำอะไรแปลกๆกับเราหรอก จริงๆเธอนั้นคอยปกป้องเราอยู่ห่างๆด้วยซ้ำ อย่างเช่นคืนที่เรานัดพบกับสาวมังกรคนนั้นเธอก็เป็นคนที่คอยจำกัดพวกไฟซิดัสไม่ให้ไปขัดจังหวะเรา เธอบอกว่าเธอตอบคำถามเรามาเยอะแล้ว ถึงคราวนี้เราต้องตอบคำถามของเธอบ้าง ระหว่างที่เรารอให้เธอคนนั้นถามคำถาม เธอก็ใช้จังหวะช่วงที่เราไม่ทันระวังตัว หนีหายตัวไป และบอกกับเราว่า เธอนั้นชื่อคาเมลยา ทีหลังอย่าให้ฉันจับเธอง่ายๆแบบคราวนี้อีกล่ะ พูดเสร็จ เธอก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย
You. My name is Camellia. Try not to let me catch you so easily next time.
And she's gone. Huh. That was fast.
เราติดต่อกลับไปหาหยางหยางที่พยายามติดต่อหาเราหลายครั้งด้วยความเป็นห่วง และเล่าให้เธอฟังว่าเธอเจอผู้หญิงคนหนึ่งของกลุ่มแบ็กชอร์ แต่ว่าเธอหนีไปแล้วก่อนที่เราจะได้ข้อมูลอะไร หยางหยางบอกกับเราว่าชีเซียพบคนที่น่าสงสัยและกำลังจับตาดูอยู่ เราฟังดังนั้นจึงบอกว่าเราจะรีบกลับไปที่เมืองทันที เมื่อเราเดินทางกลับมาที่เมือง ก็ไปเจอกับกลุ่มของหยางหยางและชีเซียที่ยืนคุยกับชายคนหนึ่งที่ต้องสงสัย ชีเซียบอกเราว่าชายคนนี้เอาแต่เดินไปรอบๆและคุยแต่กับคนแก่แล้วก็เด็ก และก็ยังเห็นเด็กผู้หญิงอีกคนมากับชายคนนี้ด้วย ชีเซียตัดสินใจเข้าไปตรวจสอบโดยการขอดูใบอนุญาตในการทำการค้า แต่ชายคนนั้นบอกว่าเขาเป็นเพียงแค่นายหน้าในการแลกเปลี่ยนซื้อขายข้อมูลทั่วไป ซึ่งเขาแนะนำตัวว่าเขาชื่ออัลโต้ ซึ่งอัลโต้นั้นก็ได้โต้เถียงกับชีเซียสักพัก
Oh, please watch out. It's dangerous to run like that. Ah, here you are. Hooray! Ah, uh.
ระหว่างนั้นก็มีเด็กหญิงคนหนึ่งวิ่งเข้ามาหาเราด้วยความดีใจ เด็กหญิงคนนี้ชื่อว่าอังคอร์ ซึ่งมาด้วยกันกับเวอรีนา เพราะเวอรีนาไปเจออังคอร์กำลังกินเห็ดพิษอยู่ตรงบริเวณน้ำตกหลังเขา แต่เวอรีนาก็บอกว่าเธอได้ให้ยาแก้พิษได้ทันเวลาเรียบร้อยแล้ว เลยพาอังคอร์กลับมาที่เมืองด้วยกันนี่แหละ ซึ่งอังคอร์ก็พูดออกมาว่าที่เธอไปตรงบริเวณนั้นเพราะไปเฝ้าระวังความปลอดภัยให้เรายังไงล่ะแต่ด้วยความเป็นเด็กเหมือนคำพูดนี้จะไม่มีน้ำหนักพอให้คนตรงนั้นหยิบมาเป็นประเด็นอะไรต่อ อัลโต้ใช้โอกาสทีเผลอใช้พลังหมอกพรางตัวและหนีหายไป ทุกคนรวมถึงเราจึงแยกย้ายกันวิ่งตามหา ซึ่งเราก็วิ่งตามร่องรอยที่ดูเหมือนอัลโต้จะตั้งใจทิ้งเอาไว้ให้ จนตามมาเจอในที่สุด ซึ่งนั่นก็คือแผนของอัลโต้และอังคอร์ที่จะพูดคุยกับเราเป็นการส่วนตัวเท่านั้น อัลโต้และอังคอร์เปิดเผยตัวตนว่าทั้งสองนั้นเป็นคนของกลุ่มแบ็กชอร์ อัลโต้เสนอให้เราช่วยเขาอย่างหนึ่ง โดยการไปทำการซ่อมแซม Resonance Beacon ที่สถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งถ้าเรายอมช่วย เขานั้นจะยอมบอกข้อมูลที่เราอยากรู้ทุกอย่างให้เราฟัง ซึ่งอัลโต้ก็งัดทุกกลเม็ดที่ทำให้เราไม่สามารถปฏิเสธได้ ทั้งให้ดอกเบรกบูมของจริง ที่เอาไว้ติดต่อกับกลุ่มแบล็กชอร์คราวที่เราต้องการ และก็ยังให้อังคอร์งัดท่าไม้ตายลูกอ้อนขั้นสุด จนสุดท้ายเราก็ตัดสินใจตกลงที่จะช่วย และเดินทางตามอัลโต้และอังคอร์ไป
Finally. Encore! Do your cute face! Quick!
Oh, please help us. Pretty please.
Look at this poor child pleading to you. We'll be waiting for you near this beacon in Whining Iux's Mire. And don't forget to come alone.
เมื่อเดินมาถึงบริเวณนั้น อัลโตอธิบายว่าสถานที่แห่งนี้คือโรงว่าการแห่งปัญญา เป็นองค์กรวิจัยทางวิทยาศาสตร์ลึกลับ ซึ่งผู้คนรู้จักกันดีว่าองค์กรนี้ทำการทดลองเกี่ยวกับเจ้าหุ่นยนต์ ออโตมาตาเมคานิก ซึ่งอยู่ๆวันหนึ่ง ทุกคนในองค์กรก็หายสาบสูญ ซึ่งถ้อยคำของประธานองค์กรที่เหลือไว้คือ ใครหน้าไหนที่อยากได้งานวิจัยชิ้นนี้ ถ้าเอาไปได้ ก็เชิญเอาไปได้เลย อัลโต้บอกกับเราอีกว่า องค์กร Black Shores ได้ทำการติดตั้ง Resonance Beacon ทั่วโลก ก็เพื่อเก็บข้อมูลแบบเรียลไทม์เพื่อคาดการณ์ว่า Lament ครั้งต่อไปนั้นจะเกิดขึ้นอีกเมื่อไหร่ ซึ่งตั้งแต่ที่โรงว่าการแห่งปัญญาแห่งนี้ได้พังทลายลงไป Resonance Beacon บริเวณนี้ก็เสียหายไปด้วยเหมือนกัน ซึ่งนั่นก็คือสาเหตุที่ขอให้เรามาช่วยซ่อมแซมนั่นเอง เมื่อเราเดินมาถึงก็หาทางไขปริศนาเพื่อเดินทางเข้าไปข้างใน อัลโต้ที่เห็นสภาพของโรงว่าการแห่งปัญญา ก็สงสัยว่าทำไมพวกนักวิทยาศาสตร์พวกนี้ พยายามสร้าง Rhetorach Rain หรือปรากฏการณ์ฝนตกขึ้นฟ้าที่สเกลขนาดใหญ่ขนาดนี้ เรานั้นได้เบาะแสเพิ่มเติมของโปรเจกต์สร้าง Rhetorach Rain เทียม ระหว่างหาทางเข้าสู่ห้องควบคุม เพื่อเปิดวงจรไฟฟ้า เราก็ได้พบเบาะแสว่าโปรเจกต์นี้ได้ทำการมาถึงระยะที่สองแล้ว ซึ่งมีหลักฐานบ่งชี้ว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของร่างโคลนที่พวกเขาเชื่อว่ามันสามารถสร้างปาฏิหาริย์ของพระเจ้าได้ หลังจากหาทางและเข้าถึงห้องควบคุม และไขปริศนาบนอุปกรณ์ขนาดใหญ่บนผนัง ก็ปรากฏภาพโฮโลแกรมของชายชราคนหนึ่ง เสียงของชายชราคนนั้นพูดว่าศัตรูที่แท้จริงของเขาสุดท้ายก็คือกาลเวลา เพราะเขานั้นกลายเป็นคนตาบอดเพราะกลัวความตายและกระหายในความจริงอย่างไม่มีที่สิ้นสุดจนทำลายงานวิจัยชิ้นนี้ ซึ่งมันก็สายไปแล้วที่เขามารู้ตัวว่าเขาได้เลือกเข้าประตูผิดบาน ตอนนี้เขาทำได้เพียงแค่ทิ้งสิ่งที่ตระหนักรู้แล้วไว้เพียงเบื้องหลัง ว่าพวกเขาคืออดีตแต่ก็เป็นอนาคตของเราด้วย ซึ่งถ้าเขารู้ตัวเร็วกว่านี้คงมีโอกาสที่จะทำให้ทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิม ชายคนนั้นเหมือนกำลังพูดกับใครสักคนและขอให้คนคนนั้นช่วยพวกเขาอีกครั้งจนกว่าประตูแห่งความจริงบานนั้นจะเปลี่ยนแปลงโลกได้ ซึ่งนั่นก็ปรากฏภาพหญิงสาวเลือนลางคนหนึ่งที่เราเห็นแล้วเราก็รู้สึกคุ้นเคยแต่ก็ไม่สามารถจำได้ว่าเธอคนนั้นคือใครและภาพโฮโลแกรมทั้งหมดก็หายไป ในเวลาเดียวกัน อัลโต้นั้นจับสัญญาณ beacon ได้จากชั้นใต้ดิน เรา อัลโต้และอังคอร์จึงพากันเดินลงไปที่ชั้นใต้ดิน เมื่อลงมาถึงชั้นใต้ดิน พวกเราก็พบกับหุ่นยนต์ปีศาจขนาดใหญ่ ซึ่งอัลโต้ตั้งข้อสังเกตไว้ว่า หุ่นยนต์ตัวนี้น่าจะกลืนกิน Resonance Beacon เข้าไป มีทางเดียวก็คือต้องกำจัดเจ้าหุ่นยนต์นี้ทิ้งซะ อังคอร์จึงอาสาที่จะจัดการเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้เองด้วยความตื่นเต้น ซึ่งอังคอร์และคู่หูแกะขาวแกะดำ คอสมอสกับคาวดี้ ใช้เวลาไม่นานก็โค่นล้มเจ้าหุ่นยนต์ปีศาจตัวนั้นได้
Imitation. You bully belly, you.
หลังจากภารกิจสำเร็จไปได้ด้วยดี อัลโต้จึงยินดีที่จะตอบคำถามที่เรานั้นต้องการ เราได้ถามหลายคำถาม และได้ถามถึงผู้หญิงคนหนึ่งที่เจอก่อนหน้านี้ ที่ชื่อว่าคาเมลยา อัลโต้ก็บอกว่าคาเมลยานั้นเป็นคนของกลุ่มแบ็กชอจริง ถึงแม้จะดูเพี้ยนๆก็ตาม ซึ่งอัลโต้ยังบอกอีกว่าคาเมลยาเลือกรับภารกิจนี้ เพราะตัวเราโดยเฉพาะเลยด้วย และเราก็ถามอีกว่าพวกเขามาทำอะไรที่เมืองจินโจวกันแน่ อัลโต้บอกว่าพวกเขานั้นได้รับสัญญาณเตือนการเกิด Lament โดยมีเทโนเดียนอยู่บริเวณเมืองจินโจว พวกเขาจึงมาที่นี่เพื่อแจ้งให้ท่านเจ้าเมืองทราบ เพราะไม่อยากให้ประเทศนี้โดนทำลายเหมือนในอดีต และคำถามสุดท้ายที่เราถามอัลโต้ก็คือ ตัวเราและแบ็กชอนั้นมีความเกี่ยวข้องกันอย่างไร อัลโต้บอกว่าเขาเป็นเพียงที่ปรึกษาคนหนึ่งในองค์กร เขาจึงไม่ค่อยรู้ความลับเบื้องหลังขององค์กรมากนัก แต่เขาคิดว่าข้อมูลที่เขาให้เราไปนั้นน่าจะมีค่าพอให้เราอยากที่จะเดินทางต่อ อัลโต้ยังบอกอีกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เราตื่นรู้ขึ้นมา แต่ครั้งล่าสุดนั้นเราตื่นรู้ขึ้นมาในองค์กรของแบ็กชอ Aodzto ยังบอกอีกว่าเรานั้นมีเป้าหมายร่วมกันคือต่อสู้กับเทโนเดียนและปกป้องภัยพิบัติจากวิกฤตของราเมน ส่วนดอกเบรกบูมที่เขาให้ไปนั้นเป็นมากกว่าสัญลักษณ์ขององค์กรแต่เป็นกุญแจที่เข้าไปยังสำนักงานใหญ่ขององค์กรได้เลย Aodzto พูดปิดท้ายว่าตอนนี้เราก็ทำภารกิจซ่อมแซม Resonance Beacon สำเร็จแล้วแถมยังได้รู้ความลับของโรงว่าการแห่งนี้อีก เขานั้นยินดีที่ได้รู้จักเรามากๆและหวังว่าจะได้ร่วมงานกันในโอกาสหน้าอีก แต่พูดยังไม่ทันจบดี Aodzto ก็รีบวิ่งออกไปข้างนอกหลังจากจับสัญญาณอะไรได้บางอย่าง
Encore heard lightning. When there's lightning, it's gonna rain. And when it's gonna rain, Encore should bring an umbrella. Oh, no, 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 no! Alto said when it rains like this, we hide.
เราวิ่งตาม Aodzto ไปที่ยืนอยู่หน้าประตูทางเข้าแล้วก็พบว่าข้างนอกนั้นกำลังฝนตกอยู่ ซึ่งฝนที่ตกนั้นไม่ใช่ฝนธรรมดาแต่เป็น Retroact Rain ฝนตกขึ้นฟ้านั่นเอง ในขณะเดียวกันหยางหยางก็ติดต่อมาด้วยเสียงสั่นๆบอกว่าตอนนี้เมืองจินโจถูกพวกทาเซตดิสคอร์ดบุกเข้าโจมตีแล้ว และ quest หวงหลงบทที่หนึ่งฉากที่ห้าก็จบลง เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ อี พี นี้จบได้แบบค้างคามากเลยใช่ไหมล่ะครับ อี พี ถัดไปจะเป็นฉากสุดท้ายของเนื้อเรื่อง quest หลักสำหรับ patch หนึ่งจุดศูนย์ นี้ซึ่งบอกได้เลยว่ามันยิ่งเข้มข้นขึ้นไปอีกยังไงก็ฝากทุกคนคอยติดตามกันด้วยนะครับและพบกัน อี พี หน้าสวัสดีครับ